ขออนุญาตครับ สวัสดีครับพี่
อ่ะวันนี้ออกห้องยุทธจักรเหรอ
จอชอน
ไป
เต็มถังครับ
เหรอ
ห้าเหรอ
เก้าห้าครับ
เที่ยวกรุงเทพ
ครับผม
โอ้ยชีวิตดีดีอ่ะ
<laughs>
เข้ากรุงเทพได้แล้ววะเนาะ
ครับ
ก่อนเข้าไม่ได้ไง
ครับ
ไปหาเด็ก
เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อัดอั้นมาก็หลายเดือนแล้วไง
ใช่ เอาแล้วเรา
พี่เขามีเด็กอยู่กรุงเทพ
<laughs> เคอร์ฟิวมานานไงครับเออ
เออ คือไปตั้งหลายเดือนเลย
ไม่เขาชวนมาอยู่นี่เขาไม่มา
เหรอ
อ้าวเอา <laughs> อืม
ไม่มาก็ต้องไปหาเขาสิ
ใช่
ใช่ครับ เราเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
ใช่
<laughs>
จะให้ผู้หญิงมาหามันก็อะไรอยู่
นี่ป้าจำได้ป่ะใคร ป้าจำได้ไหม
จำไม่ได้
คนที่ขับไอ้รถที่วันนั้นที่ป้าตกใจที่เห็น
โอ้
<laughs>
นั่ง
บึ้มบึ้มมาเหรอ
เออเนี่ยแหละ
ไอ้ที่
คนร้ายเนี่ยป้ายังไม่หัวเราะอยู่นั่นน่ะ
อ้าวข้าไม่รู้ว่าเขาใส่หมวกกันน็อก
<laughs> วันนั้นขับรถเล็กมา
เกือบช็อกแล้วนะวันนั้นน่ะ
โอ้
โอ้โห
ตกใจ
โอ้โห
ใจ
ครับ ผมก็ตกใจครับ <laughs> มันระเบิด <laughs> ระเบิดของมันเองครับ
ใช่
ตอนนั้น
กำลังนั่งอยู่บนเพลินบึ้ม
<laughs> ขอโทษทีครับ <laughs>
ป้าเกือบแย่
เท่าไหร่อ่ะแปดร้อยแปดสิบ ครับ กลับพรุ่งนี้เช้าครับ
อ๋อกลับพรุ่งนี้รอบเช้าเลยนะเช้ามืด
ครับ เช้ามืดครับ
อ๋อขี่สบายหน่อยนะ
ก็เย็นดีครับ
ใช่อากาศกำลังดี
ใช่ครับ
แต่ก็ง่วงนอนไปหน่อย
ไม่ง่วงนะตอนเช้าอ่ะ <laughs> อากาศเย็นดีเลยแหละพี่
อ๋อ อืม
ครับ
ขับรถดีครับพี่
ครับ ขอบคุณมากครับ
ป้าไปหัวเราะวันนั้นเขาเล่าทำร้ายเราป้าก็หัวเราะแหม
<laughs>
จำเขาไม่ได้เขาปิดหน้ามาหมดนะ
ไอ้เหี้ยเติมน้ำมันอยู่เห็นตกใจนึกว่าโดนยิงแล้ว
ก็คือ วันนั้นเราก็ เอา mio ของเรา <laughs> มาเติมน้ำมันที่นี่นะครับ แล้วก็แบบว่า พอจังหวะสตาร์ทใช่ไหมฮะ ก็คือ มันแบบ จุดระเบิดอะไรของมันไม่รู้ว่าแบบปั้ม <laughs> ป้าเขากินข้าวอยู่ตกใจ <laughs> เราก็ไม่ได้ตั้งใจอะนะ ก็ไม่คิดว่าป้าเขาจะตกใจขนาดนั้นนะ